1.9 ผ่อน 5,000 เงินเดือน 10,000 ออกผู้เดียวบ่ต้องค้ำเสี่ยยะจัดให้กดแชร์ไปพี่น้อง FC มาครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี คนคือเก่าแหละพี่น้องครับ จัดให้คือเก่าจัดให้ตลอดบ่เคยขัดนะครับ พี่น้องสิสงกรานต์แล้ว ได้รถเมือบ้านสงกรานต์กันแล้วหรือยังถ้ายังครับ เงินเดือน 10,000 บาท ย่านซื้อบ่ได้บ่ต้องย่านครับมาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวจัดให้มื้อนี้ซื้อเข้าฝูง All New 1.9 Blue Power ซื้อเป็นร้อยคันเลย ขายออกไปแล้วหลายคันอันพี่น้องที่ยังบ่ทันได้รถเมือบ้านครับฟ้าวเด้อนะครับ เดี๋ยวบ่ทันเด้นะครับบ่แม่นว่าอันเสี่ยยะครับ 13 เต็นท์เปิดบ่นะครับ 13 เมษาเต็นท์เปิดบ่เดี๋ยวข่อยสิไปเอารถกลับบ้านนำนะครับผมเอาซื้อสดเลยบ่สิจัดไฟแนนซ์เอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้นะครับนะถ้าอยากได้รถนะครับผมฟ้าวมาจัดไฟแนนซ์ก่อนนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านอันมือสิเอารถสิไปเอา13 14 15เอาได้หมดครับผมเพราะว่าจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านธนาคารพิจารณาแล้วอนุมัติแล้วเลือกได้เลยเลือกเลิกสะดวกได้เลยแล้วแต่เจ้าอันมาเส้น13สิเอารถ13เลยมันเป็นไปบ่ได้ธนาคารเขาปิดหมดแล้วนะครับมันบ่มีคนอนุมัติให้เจ้าเด้นะเอามาเดี๋ยวพาเบิงฝูง All New 1.9 Blue Power ปี 16 17 18 นะครับพี่น้องเป็น Isuzu รุ่น 60 ปีนะเริ่มจากปีเลยข้างหน้าเลยฟิล์มมันห่อน ฟิล์มมันห่อนมันร่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเสี่ยยะใส่ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวติดให้ใหม่เอาแบบ 40 60 60 80 80 80 เอาแบบใดแล้วแต่เจ้าบอกเสี่ยยะจัดให้ตลอดบ่เคยขัดแม็กยางอยากได้บ่แม็กยางอยากได้แม่นบ่จัดให้ใส่ให้ เสี่ยยะใจดีอยู่แล้ว TE 37 RP1 C8 RE 30เลือกเลยเลือกเลยล้อเวลโชกุน GTR เลือกได้หมดนะครับผม งามๆทั้งนั้นเลยมีให้หลายคันนะครับพี่น้องเฝ้าเด้อเสี่ยยะซื้อมา100กว่าคันตอนนี้เหลือจะคันนี่1 2 3 4 5 6 7 8 8คันหนึ่งนะครับอันนี้ว่าวอีหลีได้บ่ได้ว่าวเล่นเด้เดี๋ยวสิว่าเสี่ยยะตัวสลอสเลขายไปแล้วหลายคันนี่นะครับเอาลงมาวังกีนะครับจอดเต็มล้านนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 7-8 คันนะรถล็อกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ถือกุญแจมานะครับอันไหนบ่ดีเสี่ยยะขัดให้หมดสีเป็นริ้วเป็นรอยขัดให้หมดพี่น้องบ่ต้องห่วงนะอันนี้รถเสี่ยยะเหมามาเลยนะผมนะครับผม นี่สี่ประตูกับมี สี่ประตูผ่อน 6,000นะครับแคปผ่อน 5,000 เงินเดือน 10,000 ก็ซื้อได้ฟรีดาวคือเก่าเสี่ยยะใจดีจัดให้ตลอดบ่เคยขัดนะครับผมเป็นรถปี 17นี่จังสี่ไฟแตก เดี๋ยวทุบทิ้ง ทุบทิ้ง เอาของใหม่ใส่ให้ ของเก่าบ่ดีเอาออก กระบะไลเนอร์บ่มี อยากได้บ่ อยากได้บอก จัดให้อีกนะครับผม บ่มีแนวยากนะครับผม นี่ เป็นสี สีมันเป็นริ้วเป็นรอย เห็นบ่ มีฮอยขีดข่วน จังซี่ เสี่ยยะเก็บหมดนะครับ บุบบุบจังซี่ นี่ลืมเบิ่งนี่ บุบบุบจังซี่ เก็บให้หมดนะครับผม ขอแค่อยากได้นะครับ มาโลด แล้วก็บ่แม่นว่าพนักงานซื้อได้อย่างเดียวเด้อ ทุกอาชีพซื้อได้หมด บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนา ชาวสวน ชาวเกษตรกร กรีดยงกรีดยาง เลี้ยงหมู เลี้ยงหมา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงยีราฟ เลี้ยงไดโนเสาร์ ค้าขายหาบเร่แผงลอย ตลาดนัดคลองถม ประมอกประมง ทุกอาชีพ ออกรถ 0 บาท ฟรีดาวน์ เสี่ยยะจัดให้ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจนนะครับ เป็นกำลังใจให้เสี่ยยะ คอมเมนต์บอกเลย เสี่ยยะโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้ แชร์ไปเด้อพี่น้อง FC จ๋า แจ๋ว